ไม่ไปเลือกตั้งและไม่ได้แจ้งเหตุภายใน 21 พฤษภาคมนี้ ท่านจะถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมือง เกี่ยวกับการลงสมัครรับเลือกตั้ง การรับตำแหน่งทางการเมือง รวมถึงการลงชื่อคัดค้านการเลือกตั้งนะครับ ก็จะถูกจำกัดสิทธิ์เป็นระยะเวลา 2 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ไม่ได้ไปเลือกตั้ง ท่านสามารถแจ้งเหตุผลที่ไม่ได้ไปเลือกตั้งได้ ท่านก็จะไม่ถูกจำกัดสิทธิ์นะครับ ซึ่งก็ต้องแจ้งภายใน 21 พฤษภาคมนี้นะครับ แจ้งได้ทางระบบออนไลน์นะครับ เข้าไปในแอป Smart Vote หรือว่าจะเข้าไปแจ้งทางเว็บไซต์ของกรมการปกครองก็ได้ หรือว่าท่านจะไปแจ้งด้วยตัวเองได้ณที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตในพื้นที่ที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน หรือมอบหมายให้ผู้อื่นไปแจ้งแทนก็ได้ หรือว่าจะส่งแบบฟอร์มแจ้งเหตุ ทางไปรษณีย์ไปยังที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตในพื้นที่ที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านก็ได้ สะดวกทางไหนแจ้งได้ทางนั้นนะครับ ภายใน 21 พฤษภาคมนี้นะครับ จะได้ไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมืองครับ